โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสามสิบห้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับบอร์นมัธสิบแปด แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ ห้า เกมล่าสุด บุกชนะวูฟมา สี่ต่อ สอง ครับอันโดนีอีราโอรากุนซือชาวสเปนหมดสิทธิ์ใช้งานลุยส์คุกกับลุยส์ซินิเทราที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักคืนนี้ประตูเป็นเกป้าครับเกมรับก็ซาบันยี่กับเซเนซี่นะครับตรงกลางไทเลอร์อดัมรันคริสตี้แนวรุกนำโดยจัสตินไคลเวิร์ดนัดที่แล้วนี่แฮตทริกจากจุดโทษนะครับมีทราเวเนียดาวิดบรูคกองหน้าเป็นเอวานิลสันครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ยี่สิบ แต้มจากการชนะ หก เสมอ สอง แพ้ ห้า เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับโรดิโกเบนทันกูยังติดโทษแบนตัวเจ็บก็วิคาริโอฟานเดอร์เฟนริชาริสันรวมไปถึงโดมินิกโซลันกี้ด้วยนะครับดังนั้นปอสเตโกคลูครับก็ตัวหลักๆประตูก็เฟรเซอร์ฟอสเตอร์เหมือนเดิมเกมรับปอโลอูโดกี้ดากูซินเบนเดวิสนะครับตรงกลางอิบิซูมาปาปซาเจมแมดิสันแนวรุกก็เดยันครูเซฟสกี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงเล่นกับเบนนันจอห์นสันแล้วก็ดันซนเฮงมินไปเป็นหน้าเป้านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองสเปอร์บุกมาเป็นต่อครับแม้แต่ว่าสเปอร์เป็นทีมเอาแน่นอนไม่ได้นะครับคือพี่เจถึงชอบไปที่บอลหมัดมากกว่าครับเกมรุกเกม pressing นี่ไม่ธรรมดาครับสเปอร์ช่วงหลังเกมรับก็พลาดง่ายครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจบอลหมัดเจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์บอลหมัดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย